ภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นบ้านเรา รวบรวมข้อมูลโดย ครูชนะพัฒน์ พันเลิศพูนสุข
កើតមកជាមនុស្សយ៉ាក្រមិនថា បបាយ៉ាងណាមិនកើយកណ្រើមឹត ចាស់ទុំជីថាអោយជឿតាមគឿត ឲ្យមានគំនិតគិតចេះរស់ស៊ី វ័យរុនប្រុសស្រីសម័យសព្វថ្ងៃ មានម៉ូទ័រសៃជិះរស់តែគ្នា វាមានតង់ជូ វាមានតង់ជា ប្រាប់ទុរាល់គ្នាដល់វេលានងថា
น้องๆเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ แล้วฟังออกหรือเปล่า ถ้าน้องๆ ฟังออก แสดงว่าน้องๆ พิเศษกว่าคนอื่น เพราะหลายคนฟังไม่ออกนะ แสดงว่าเรามีอะไรบางอย่างที่พิเศษน่าอิจฉามากๆเลย เพราะน้องๆ โชคดีที่ภาษาบ้านเราเป็นภาษาเขมรยังไงล่ะคะ เรามาดูกันเลยว่าภาษาบ้านเราสำคัญยังไง ภาษาในประเทศไทย ภาษาไทยมาตรฐาน คือ ภาษาที่ใช้อย่างเป็นทางการของคนไทย ภาษาถิ่น คือ ภาษาที่ใช้ในแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทย ความสำคัญของภาษาถิ่น 1. เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น 2. เป็นสัญลักษณ์ของคนในท้องถิ่น 3. ช่วยให้เข้าใจวรรณคดีไทยบางเรื่องได้อย่างลึกซึ้ง 4. ช่วยสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. บ่งบอกได้ชัดเจน ว่าเราเป็นลูกหลานท้องถิ่นนี้ผ่านภาษาพูด ภาษาถิ่นบ้านเรา บ้านเรียม บ้านไผ่ บ้านตากด ในเขตบริการของโรงเรียนบ้านเรียม ล้วนใช้ภาษาเขมรในการพูดคุยกันของคนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และบ่งบอกถึงตัวตน ที่สืบต่อกันมานานหลายรุ่น ภาษาเขมรที่พูดในประเทศไทย เราจะเรียกกันว่า ภาษาเขมรถิ่นไทย ภาษาเขมร เป็นภาษาที่สืบทอดกันมาช้านาน และมีคำศัพท์ปะปนในภาษาไทยมากมาย เช่นคำว่า เจริญ นาง กระบือ เขนย ผกา กำเนิด ลือ ตรวจ ขจาย ชำนาญ เป็นต้น ภาษาบ้านเรามีความสำคัญบ่งบอกว่าเราเป็นใคร เพียงพูดภาษาบ้านเราได้ ก็ช่วยรักษามรดกของพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้มากแล้ว ปัจจุบัน ภาษาเขมรถิ่นไทย จะค่อยๆเลือนหายไป เราในฐานะเด็กรุ่นใหม่ ต้องช่วยกันรักษาไว้ ให้ภาษาเขมรบ้านเรา อยู่คู่บ้านคู่ชุมชนไปนานๆเลยนะคะ